สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรี FC เตะที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเวลา 6 โมงครึ่งของบ้านเรานะครับ โดยผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นฝ่ายเมืองทองชนะไป 2 นัด และราชบุรีชนะไปอีก 1 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของเมืองทองชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะสุโขทัย 2 ประตูต่อ 1 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของราชบุรี ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับ BG ปทุม 2 ประตูต่อ 1 ครับ ในความพร้อมก่อนเกมของเมืองทองไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริงที่คาดว่าเมืองทองจะส่งลงในสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูกรกฎพิพัฒน์ดัดดา หลัง 4 ตัวชนะพลซับมา ชองบินลอง ทรงวุฒิใคร่ควร สวิตไพรพรหมราช กลางคู่พิชาอุทา วีรเทพป้อมพันธ์ 3 ตัวลุกเจริญศักดิ์วงกร ปรเมศอาจวิไล วิลเลียมปลอป ส่วนหน้าเป้าสเตฟานเชโปวิส และในส่วนความพร้อมของราชบุรีก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าราชบุรีจะส่งลงในสนามในระบบ 3-5-2 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูกำพลปฐมอัฐกุล หลัง 3 ตัวอดิศรพรหมลักษณ์ ปรากจุนฮอง โจนาธานเข็มดี วิ่งแบ็คขวาเจสซี่เคอเรน วิ่งแบ็คซ้ายสัญชัยนนทศิลา กลาง 3 ตัวเกียรติศักดิ์เจียมอุดม กฤษณนนท์ศรีสุวรรณ จักรพันธ์แก้วพรหม ส่วนหน้าคู่เมดี้เทอร์เกีย และเอนชิวาผลจากการวิเคราะห์ของเกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านเมืองทองจะมาเน้นครองบอลบุกเจาะทำริมเส้นสลับบอลทะลุช่องโจมตีแนวรับของราชบุรี และราชบุรีจะมาเน้นแพ็กกลางและหลังให้แน่นรอจังหวะผิดพลาดของเมืองทองแล้วโต้กลับโจมตีเร็วอย่างแน่นอน ในทางด้านของเมืองทอง นัดก่อนก็บุกไปเฉือนชนะสุโขทัยมาได้แบบหืดจับ จากจุดโทษของวิลเลียมป๊อปและปีกฟอร์มแรงอย่างเจริญศักดิ์วงกรที่อยู่ดีๆก็ฟอร์มฮอตขึ้นมาดื้อๆเมื่อรู้ว่าอิชิอินายเก่ารับงานคุมทีมชาติไทย แถมตั้งแต่โค้ชมิลอสเข้ามาคุมบังเหียน เมืองทองก็เริ่มโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นตามลำดับ จนพวกเขาทะยานขึ้นไปรั้งอันดับ 7 ของตาราง ตามหลังบุรีรัมย์อันดับ 4 เพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้น นัดนี้พวกเขาก็ต้องมาเจอกับราชบุรีที่มีจุดเด่นทางด้านการโจมตีเร็ว เมืองทองจึงต้องอย่าเสียบอลง่ายๆกลางสนาม ไม่งั้นพวกเขาอาจโดนแนวรุกราชบุรีเจาะประตูเป็นแน่ และในส่วนของราชบุรี หลังจากนัดก่อนพลาดท่าแพ้ให้กับบีจีมาแบบเจ็บช้ำ หลังพวกเขาก็ถือว่าสู้ได้อย่างสูสี แถมมีโอกาสเข้าทำประตูอยู่หลายจังหวะ แต่ก็จบสกอร์ไม่คมกันเอง จนเจอทีเด็ดหน้าคู่บีจีเล่นงานและพ่ายไปในที่สุด อดเก็บแต้มจากทีมใหญ่เป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน นัดนี้พวกเขาก็หวังจะบุกมาลุ้นเก็บแต้มกลับบ้านให้ได้อย่างน้อย1แต้ม เพื่อทำอันดับหนีโซนตกชั้นให้ได้มากกว่านี้ หลังตอนนี้พวกเขามีแต้มเหนือโซนตกชั้นเพียงแค่ 3 แต้ม และมีแต้มตามหลังเมืองทองเพียงแค่ 2 แต้ม หากพวกเขาชนะได้ พวกเขาก็มีสิทธิ์ทะยานขึ้นไปถึงอันดับ 5 เลยทีเดียว เพราะแต้มในโซนนี้ไม่ได้ห่างอะไรกันมากนัก เกมนี้จึงเชื่อว่าด้วยความที่มาตรฐานการเล่นและฟอร์มของทั้งคู่ไม่ได้ห่างอะไรกันมากมายนัก ประกอบกับแนวรับของทั้งสองทีมก็มักจะเสียประตูง่ายๆให้เห็น นัดนี้จึงมองว่ากินกันไม่ลงเสมอแบ่งแต้มกันไปแบบสุดมัน2ประตูต่อ2ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ